สวัสดีครับสมิธออโตพาร์ทครับ วันนี้แนะนำตัวโปรแกรมสแกนรถ อีซูซุ นะครับ เอ่ออันนี้ใช้กับ รถ อีซูซุ ทั้งกระบะหัวลากนะครับ บรรทุกได้หมดเลยนะครับ เอ่อโปรแกรมนี้ในโปรแกรมเนี่ยทำได้จริงตั้งแต่ปี ปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าแปดมาเลยนะครับ ยาวจนถึงสองพัน สองพันสิบห้านะครับ แต่ว่าเราสามารถเอามาใช้กับหัวแท็กติกหรือว่า เอส เอ็ม ทู Pro ได้นะครับ แต่ว่าปีมันจะไม่เท่า เพราะว่า มันไม่ใช่หัวของมันเนาะนะครับ ถ้าหัวแท็กติกนะครับ มันจะสแกนได้นะครับ รถ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้เป็น เอส เอ็ม ทู Pro นะครับ ได้ตั้งแต่ สองพันสาม ถึง สองพันสิบห้า นะครับ ดูในคลิปตามไปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ มันจะเปิดทุกระบบนะครับ หาเจอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูตามคลิปไปนะครับ เอ่อ มีภาษาไทยนะครับ จะปรับหน้าจอให้มันใหญ่หน่อย นะครับ รองรับรถทั้งกระบะนะครับ หัวลากบรรทุกนะครับ อันนี้โปรแกรมนี้ตั้งแต่ สองพันหก ถึง สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้ก็รถกันละไล่ลงมานะครับ แต่ละปีก็จะเข้าไปดูว่ามีรถอะไรของปีนั้นบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรถเครื่องยนต์ของแต่ละรุ่นนะครับ สี่ เอช เค สี่ เจ เจ นะครับ ในคลิปนี้ผมต่อกับตัวแท็กติกเอาไว้นะครับ สังเกตคือข้างล่างมันจะพร้อมใช้นะครับ สถานะคือพร้อมต่อกับกับรถแล้วนะครับ ก็นะครับถ้าท่านสนใจ อันนี้รองรับภาษาไทยนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมานะครับ ถ้าท่านใช้กับหัวแท็กติกนะครับ เอ่อมันจะรองรับแค่ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าท่านจะไปต่อกับรถกระบะหัวลากนะครับ ท่านต้องมีหัวแปลงไฟจาก ยี่สิบสี่ เป็น สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านเอาโปรแกรมไปใช้กับหัว เอส เอ็ม ทู Pro นะครับ ตัว เอส เอ็ม ทู Pro นั้นรองรับ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่แล้วนะครับ ก็ สามารถสแกนได้เลยนะครับ ทั้งกระบะหัวลากบรรทุก แล้วก็ปีที่มันสแกนเจอจะได้เยอะมากกว่าหัวแท็กติกนะครับ ก็ถ้าแนะนำได้ก็คือใช้โปรแกรม Tech to Win กับ เอส เอ็ม ทู Pro นะครับ ก็จากนี้ไปท่านก็ลองดูคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ